ดู TikTok ไปเที่ยวที่เชียงตุงเข้าไปบังคับให้ค้าประเวณีนะคะแล้วก็ถูกกักขังหน่วงเหนี่ยวทำร้ายร่างกาย ก็ขั้นแรกคือน้องเนี่ยคนแรกนี่ก็คือไปดู TikTok นะคะแล้วก็เชิญชวนไปเที่ยวนะไปเที่ยวที่อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ เชียงตุงนะคะแล้วเขาก็มีเบอร์โทรศัพท์ให้ก็เลยโทรไปคนที่เขาติดต่อก็คือเป็นผู้หญิงอ่ะก็เลยไปไปเที่ยวเชียงตุงกับเขาไปถึงก็เลยโดนเข้าไปบังคับให้ค้าประเวณีนะคะแล้วก็ถูกกักขังหน่วงเหนี่ยวทำร้ายร่างกายนะคะ เราก็ประสานกับกระทรวงนะคะการต่างประเทศประสานที่อธิบดีกรมการกงสุลแล้วก็สถานทูตไทยในเมียนมาก็ให้ตำรวจเข้าไปช่วยนะคะเมื่อตำรวจเข้าไปช่วยเขาก็มามาอยู่เมืองป๊อกทีนี้การที่อยู่ในเมืองต่างๆเนี่ยมันต้องใช้เวลานานนะคะก็ไม่สะดวกที่จะการพากลับมาอะไรต่างๆเขาก็เลย จ้างรถน่ะหนีออกมาออกมาเองแล้วก็เลยมาถูกถูกเรียกค่าไถ่ เรียกค่าไถ่คนละล้านบาทนะไปกักขังในปลายนาทำร้ายซ้อมอะไรต่างๆเขาก็หนีออกมาหนีไปไปให้คุณครูนะคะคุณครูของโรงเรียนที่เมียนมาเนี่ยพาไปแจ้งตำรวจแต่ตำรวจก็รับ แต่ตำรวจเขาก็ต้องดำเนินตามการตามกระบวนการยุติธรรมของเขาก็คือหลบหนีเข้าเมืองไม่มีอะไรทั้งสิ้นไม่มีพาสปอร์ตไม่มีนะบัตรอะไรต่างๆนะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยโดนดำเนินคดีอยู่ในเรือนจำนะคะหลายหลายเดือนเลยถึงจะออกมาได้ค่ะ